Mastery Mindset ไม่ใช่พอดแคสต์ที่สอนให้คุณเก่งเร็ว แต่ชวนคุณกลับมาฝึกความคิดเพื่อเข้าใจตัวเองให้ลึกขึ้น เพราะชีวิตที่ดีไม่ได้เริ่มจากการควบคุมโลก แต่เริ่มจากการควบคุมวิธีคิดของเราเอง
ทำไมเราควรพัฒนาจุดแข็งของตัวเองมากกว่าพยายามแก้จุดอ่อน หลายคนใช้ชีวิตอยู่กับคำถามว่า ฉันยังไม่เก่งพอ ฉันมีข้อเสียเยอะเกินไป สังคมสอนเรามานานว่าการพัฒนาตัวเองคือการแก้ไขจุดอ่อนทำให้ตัวเองไม่ขาด ไม่บกพร่อง แต่วันนี้ผมอยากชวนคุณตั้งคำถามใหม่ว่า ถ้าเราใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการแก้จุดอ่อน แล้วไม่เคยพัฒนาจุดแข็งอย่างจริงจัง เราจะได้ใช้ศักยภาพของตัวเองจริงหรือไม่ พอดแคสต์ตอนนี้ไม่ได้บอกให้คุณละเลยข้อบกพร่อง แต่จะชวนคุณเข้าใจว่าทำไมจุดแข็งถึงควรเป็นศูนย์กลางของการเติบโต ส่วนที่ 1 ความเข้าใจผิดเรื่องการพัฒนาตัวเอง ระบบการศึกษาและการทำงานมักโฟกัสที่สิ่งที่เราทำได้ไม่ดี สอบตก ต้องแก้ ทำงานพลาด ต้องปรับ ถูกวิจารณ์ ต้องเปลี่ยน แนวคิดนี้ไม่ผิด แต่ปัญหาคือเมื่อเราใช้มันกับชีวิตทั้งชีวิต เราจะค่อยๆ มองตัวเองผ่านเลนส์ของความขาด แทนที่จะมองผ่านศักยภาพ จิตวิทยาสมัยใหม่พบว่าการพยายามแก้จุดอ่อนมักให้ผลลัพธ์แค่ระดับปานกลาง แต่การพัฒนาจุดแข็งสามารถสร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นอย่างแท้จริง
ส่วนที่ 2 จุดแข็งคือพลังงาน ไม่ใช่แค่ความสามารถ จุดแข็งไม่ได้หมายถึงสิ่งที่คุณทำได้ดีกว่าคนอื่นเท่านั้น แต่คือสิ่งที่คุณทำแล้วมีพลัง คุณทำแล้วไม่ฝืนตัวเอง คุณทำแล้วอยากพัฒนาต่อ เมื่อคุณทำในสิ่งที่เป็นจุดแข็ง สมองจะหลั่งโดพามีน คุณจะเรียนรู้เร็วขึ้น อดทนมากขึ้น และไม่หมดไฟง่าย ตรงกันข้าม การฝืนแก้จุดอ่อน อาจทำให้คุณเก่งขึ้นเล็กน้อย แต่ต้องใช้พลังใจจำนวนมาก ระยะยาว สิ่งที่ใช้พลังสูง มักจะทำให้เราเหนื่อยและเลิกกลางทาง ส่วนที่ 3 ปรัชญาและจิตวิทยาที่สนับสนุนแนวคิดนี้ อริสโตเติลกล่าวว่า ความเป็นเลิศไม่ใช่การทำทุกอย่างได้ดี แต่คือการทำสิ่งที่เหมาะกับธรรมชาติของตนเองได้อย่างลึกซึ้ง คาร์ล ยุงก็เชื่อว่าการเติบโตของมนุษย์ คือการทำให้ตัวตนที่แท้จริงได้แสดงออกอย่างเต็มที่ ในโลกการทำงาน องค์กรชั้นนำไม่ได้หาคนที่ไม่มีจุดอ่อน แต่หาคนที่มีจุดแข็งชัดเจน และรู้จักจัดการจุดอ่อนของตัวเอง
ส่วนที่ 4 จุดอ่อนควรจัดการไม่ใช่หมกมุ่น การเลือกพัฒนาจุดแข็งไม่ได้แปลว่าคุณไม่ต้องสนใจจุดอ่อนเลย แต่หมายถึงแก้จุดอ่อนเท่าที่จำเป็น ไม่ปล่อยให้จุดอ่อนทำร้ายชีวิต แต่ไม่ให้มันกลืนพื้นที่ทั้งหมดของการเติบโต จุดอ่อนบางอย่างแก้ให้พอใช้ได้ก็เพียงพอ แล้วใช้พลังที่เหลือไปขยายจุดแข็งให้เด่นชัด ส่วนที่ 5 วิธีค้นหาและพัฒนาจุดแข็งของตัวเอง คำถามง่ายๆที่ช่วยคุณเห็นจุดแข็ง อะไรที่คุณทำแล้วลืมเวลา เรื่องไหนที่คนมักมาขอคำแนะนำจากคุณ สิ่งใดที่คุณพัฒนาแล้วเห็นผลเร็ว เมื่อเห็นจุดแข็งแล้วให้ฝึก 3 อย่าง ทำมันอย่างสม่ำเสมอ เรียนรู้เชิงลึกไม่ผิวเผิน เชื่อมจุดแข็งกับคุณค่าในชีวิต จุดแข็งที่ไม่ได้เชื่อมกับความหมายจะไม่ยั่งยืน บทสรุป ชีวิตไม่ได้ต้องการคนที่ไม่มีจุดอ่อน แต่ต้องการคนที่รู้ว่าตัวเองมีพลังตรงไหน และกล้าใช้มันอย่างเต็มที่ การพัฒนาจุดแข็งไม่ใช่การหนีความจริง แต่คือการยอมรับตัวเองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจบพอดแคสต์ตอนนี้อยากชวนคุณถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้คุณหยุดพยายามเป็นทุกอย่าง แล้วเลือกเป็นบางอย่างให้ดีที่สุด ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร
ขอบคุณที่อยู่กับ Mastery Mindset หวังว่าความคิดเล็กๆ วันนี้จะช่วยให้คุณดูแลชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นอีกเล็กน้อย